คนที่กำลังทำธุรกิจประกันรถยนต์อยู่ แล้วอยากเติบโต อยากยอดขายเพิ่มขึ้น วันนี้ผมมี สาม เทคนิคประกันของคุณเติบโตเพิ่มขึ้นอีก สิบ เท่า หนึ่ง คือเราต้องออกมาสร้างตัวตนออกมาทำ personal branding ทำให้คนรู้จักเราทำคลิปสั้นลงใน Reel TikTok YouTube Short แล้วคนจะรู้จักเชื่อคุณเพิ่มขึ้น รักคุณเพิ่มขึ้น แล้วยอดขายคุณก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย การออกมาสร้างตัวตนของคุณในครั้งนี้คือคุณต้องออกมาให้ความรู้ออกมาให้เทคนิคบางอย่างในการเลือกซื้อประกันภัย ให้ลูกค้าได้รับประโยชน์สูงสุด ถ้าพวกเราทุกคนนะครับออกมาทำคอนเทนต์ให้ลูกค้ารู้จักลูกค้าค้นหาเราในโลกออนไลน์ก่อน หลังจากนั้นเขาจะ walk in เข้าไปหาคุณที่หน้าร้าน หรืออาจจะซื้อคุณผ่านช่องทางออนไลน์ก่อนจะไปหาคุณที่หน้าร้านเสียอีก เมื่อคุณทำคอนเทนต์ไปเรื่อยๆนะครับ คุณสามารถเลือกคอนเทนต์ที่มีคุณภาพไปยิง ad ทำการตลาดเพื่อเพิ่มยอดขายให้คุณง่ายขึ้นกว่าเดิม ทักษะที่สองที่สำคัญในการเพิ่มยอดขายประกันรถยนต์ออนไลน์ของคุณก็คือเพิ่มทักษะการตอบแชทลูกค้าในออนไลน์ทำให้ลูกค้าเชื่อถือคุณทำให้ลูกค้าไว้วางใจคุณทำให้ลูกค้าชอบคุณ แล้วโทรไปพูดคุยกับเขาปิดการขายเขา คุณจะสามารถเพิ่มยอดขายจากการตอบแชทและการพูดคุยกับลูกค้าในออนไลน์ได้เพิ่มขึ้น ข้อที่ สาม ที่สำคัญมากๆ คือบริการลูกค้าระดับ วี ไอ พี เน้นบริการแบบมือโปร ให้คุณการันตีกับลูกค้าไปเลยครับว่าคุณสามารถบริการเขาได้ดีกว่าเจ้าไหนๆในประเทศไทย และที่สำคัญวันเดือนปีเกิดของลูกค้าคุณเก็บไว้ส่ง Happy Birthday หรือส่งของขวัญสุดพิเศษไปให้เขา แล้วลูกค้าคุณจะรักคุณเพิ่มขึ้น ซื้อกับคุณตลอดชีวิตเลยครับ ผมใช้ สาม เทคนิคนี้สร้างธุรกิจประกันรถยนต์ออนไลน์ขึ้นมา โดยใช้ระยะเวลาเพียง สอง ปีทำให้ผมเติบโตแบบก้าวกระโดด ถ้าสนใจอยากมาลุยโปรเจกต์ธุรกิจประกันรถยนต์ออนไลน์กับผม ผมมีเคล็ดลับที่จะสอนให้คุณแบบเปิดโปงเทคนิคที่ผมทำแล้วสำเร็จอยู่ในคอร์สออนไลน์ที่ผมเพิ่งเริ่มต้นทำใหม่ คอร์สนี้เป็นคอร์สพิเศษที่จะสามารถทำให้คุณเติบโตในโลกออนไลน์ เพิ่มยอดขาย สิบ เท่า และธุรกิจของคุณก็จะเติบโตได้เหมือนผม ถ้าสนใจนะครับ ทักมาพูดคุยกันแล้วผมจะบอกเคล็ดลับให้คุณเติบโตไปกับผมดีนะครับ